สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้แอดมินจะมาตามต่อสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับแม่น้อยนะครับ แม่น้อยตำลาวนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม 2567 นะครับสำหรับตัวเลขของแม่น้อยมือนี้นะครับเพิ่นจะมีแนวทางให้เลขตัวใดนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันด้วยครับเด้อ FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ให้มาตามแม่แม่น้อยนะครับ
มีผู้เดียวแต่ก่อน
อืมพอดีแม่น้อยก็กล้วยเขาคอกก็ไป
อ่ะมาถึง
จ้ะเดือนแปดหรือเดือนเก้าคะ
เจ็ดเก้าจ้า
เดือนแปด
เดือนแปดได้แม่
แม่สวัสดีครับแม่
มาในหอด
จ้า
สวัสดีแม่น้อยนะครับ
มาท่านในหอดเดือนเก้าเด้
เดือนสิงหาคมครับ เดือนเก้าเขาเรียนไทยเนาะครับเนาะเดือนเก้าไทยเห็นไหมครับ
จ้า แม่นอยู่
แต่ว่าเฮาผัดเขียนวันที่ยี่สิบสามทับแปดได้พี่น้อง
เดือนสิงหาคมเดือนแปดสากลนะครับ ที่ว่าเดือนเก่าผู้เฒ่าเพิ่นก็บอกว่าเดือนเก่าเป็นเป็นเดือนเก่าของไทยใช่ไหมครับ
แม่นอยู่ แม่แม่เบิ่งในปฏิทินก็เดือนเก้าเด้ล่ะ
ครับ
แม่นอยู่ปฏิทินน่ะแต่ว่าเฮาเอ็ดตามอันนี้แหมอันเจ๊ตังกับพิมพ์ไปตามมือหวยออกกันแหล้ว
อืม บ่ เออ
อ่ะสรุปแล้วก็เป็นเดือนวันที่
บ่
23 สิงหาคมืนะครับ
อ ม
เอาเอาง่ายๆเนาะแม่เนาะตามปฏิทินสากลนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 23 นะครับ สิงหาคมนะครับ
นี่เด้
FC เพิ่นโทรปลุก
FC เพิ่นเพิ่นฝากเงินให้น้ำหลาน
ครับ บอกครับ
จ้ะ
อืมฝาก
เลยไป
อืม
เงินมา
ซื้อปะอันนี้ซื้อธูปกับ
ซื้อสมุดปากกา
กับปากกาธูปกับปากกา
ทูบพร้อมอ๋อมาขอปู
ว่าท่านไปจุดให้ปู่
ครับ เดี๋ยวค่อยจุดเนาะแม่เนาะ
จ้ะแต่มื้อแลงแม่สิจุด
อ่ะพี่น้องอะนะมา
ครับ
ดอกเด้อ
แล้วมาแล้วนะคะ
แม่สิจุดดอก
หลาย ๆท่านมาแล้วนะคะ ใครที่รอแม่น้อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
มันเขาตัวเลขวิ่งเนาะแม่เนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ
จ้า จ้าลดแต้ม
สำหรับเลขแม่น้อยก็แจ้งไว้ด้วยครับเด้อเพราะว่ามันเข้าแต่เลขวิ่งนะครับ
ตอนนี้อยู่กับแม่น้อยจ้า รอค่ะรอ อ๋อค่ะค่ะรอ
ปูให้งวดเป็นงวดอีบ่แสดงว่างวดนี่ก็เป็นงวดของปูเลย
จ้า
ภาพชัดว่าพี่น้องคอมเมนต์ให้แน่ภาพชัดไหม
งวดเว้นงวดเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมปูบ่ให้ตอนเนื่องเนี่ย
อืม
รอติดตามนะครับ เข้าแตะเลขวิ่งนะครับไม่น้อยให้วิ่งเก้านะครับ เข้าเลขวิ่งนะครับสำหรับสถิติเดิมนะครับ
วิ่งงวด
อ่ะเป็นสถิติเดิมของแม่น้อยนะครับแม่น้อยให้วิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ จับคู่ไม่ถูกมันเป็น
เก้า
ให้
เป็น
เข่าเลยเนาะ
มันเป็นหาหกนะครับ
ให้ศูนย์เก้า คิดแต้มบ่
เอา
เก้าเข้าอยู่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าจับคู่ไม่ถูก
กับ
อืม
มือนี่เป็นมือของปูแหละครับมือนี้วันศุกร์
สิบ่ให้เข้าบ่เนาะ
ครับ ขอปูแล้วยังแม่
มื้อนี้บ่แม่บ่ทันได้ธูปธูปหมด
ครับ อ๋อ
มื้อแลงพุ่นล่ะก็สิให้เข้าคือเก่าล่ะปู่ก็ได้เนาะ
มือแรกเนาะครับเนอกก้อนนั้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่า FC บอกว่าภาพชัดอยู่ขอบคุณหลาย ๆ จ้า
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าแม่น้อยใส่เสื้อลายดอกเด้อมานี่พี่น้อง
แม่ น้อยใส่เสื้อลาย
เสื้อมานบ่ครับตัวนี้
จ้า
นั่นไม่หน่อยว่าเสือหมาน
ตำลาววันนี้
ใส่เสื้อมันหมานเด้อพี่น้อง
ครับ แม่น้อยตำลาววันนี้นะครับ
นี่เด้ออ่า
ครับ
เย็นให้เพิ่น
เด่นตัวใดแม่วันนี้
จ้า
เด่นตัวใด
หกกับศูนย์
หกกับศูนย์บ่ครับ
จ้า
อ้าว
เบอร์คือเก่าดอก
แม่นแม่นๆเด้อปู
มีแต่ศูนย์ ศูนย์อยู่จอมเอกแล้วเด้อบัดนี้
ครับ
ค่ะ
อยู่จอมหางหมาเลยแม่นบ่ตัวเด่นเลยแม่นบ่แม่อืม
จ้า แม่น
เด่นหกกับศูนย์นะครับ
ศูนย์สี่ศูนย์สี่กับหกศูนย์อยู่ที่จอม
ครับ
มีแต่ศูนย์
เด่นหกกับศูนย์นะครับ
จ้า
หนูนอนบ่หลับ หนูเลยอยากนอน
สายวิ่งสายรูดนะครับ
จ้า
แอดมินนอนบ่หลับพี่น้องนั่งหาว
เตรียมหา คือบ่เห็นเจตังว่าซั่นเอ้ยบ่ายสองบ่ายสามแล้วก็มาดอกว่าซั่นก็
อันนอนบ่หลับแม่
บ่พลาดหรอกเนาะแม่เนาะ
คือ
แบบว่าอั่น
มาอีหลีเว้ยล่ะ
มาแมนอยู่ต้อง
เออ
ถึงเวลามาเลยบ่
มาล่ะ
เออ
ครับ
คือจังได้ก็ต้องมา
เนี่ย
แต่ว่าอันยามมื้อคืนนอนบ่หลับ
อืม
มันอันเฝ้ายายเนาะ
แม่ให้อ่านให้ FC เพิ่นจดให้อ่านภาษาเด้อแม่เด้ออันนั้นเอาตัวเด่นตัว
คือว่าอ่า ประเดี๋ยว
วงกลมสีแดงๆนะครับ
หกศูนย์
ครับ
หกศูนย์ใจ
เจ็ดหนึ่ง
อย่าฟ้าแม่ให้เพิ่นเขียนก่อน
เจ็ดหนึ่ง
จ้า
หกศูนย์
อันจะ FC เพิ่นจะจดบ่ทันให้จดไปพร้อมๆกันเด้อครับเด้อหกศูนย์เจ็ดหนึ่งบ่แม่
เออ จ้า
เจ็ดหนึ่ง
ครับ
เตรียมประกาศจดพี่น้อง
ศูนย์สี่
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 แปดสอง
แปดสอง
จ้า
แปดสอง
สามสี่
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 ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
จ้า
และ
สี่สี่แปด
สี่แปด
จ้า
เจ็ดชุดนะแม่เนาะ
จ้า
เจ็ดชุดเท่าเดิมนะครับ
เลขเด่นหกกับศูนย์
เด่นหกกับศูนย์ซ้ายวิ่งซ้ายลูดนะครับ
จ้า เอาสามตัว
เอาครับเนี่ย
สี่หกศูนย์
มีจักชุดครับ
ใส่ให้สองสุดเลขสามตัว
ครับ อ่ะสี่หกศูนย์กับยังครับ
สองสี่แปด
สองสี่แปด
จ้าปนี้ละ
ครับ เอา
เออตัววงหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง
แม่น เดี๋ยวนะครับเด้อ
อืม
เดี๋ยววงกลมสีแดง
จ้า
หกศูนย์
จ้าเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
แปดสอง
แปดสองสี่ชุดนะครับสามตัว
จ้า จ้า จ้า
สี่หกศูนย์และสองสี่แปดนะครับ
จ้า
เดี๋ยวนะครับใจเย็นเด้อเจตังเด้อเขียนมาท่านอยู่ <coughs> อ่ะแม่น้อยตำลาววันนี้นะครับ
จ้า
อ่ะแม่น้อยตำลาวนะครับ ถูกเนาะแม่เนาะชุดนี้เนาะ
จ้า จ้าแล้วมื้อแลงไปจุดให้ปู่ได้ถูกมา
ครับ ตำลาววันนี้นะครับ วันที่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามวันศุกร์ที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามสสิงหาคมนะครับหกเจ็ดอ่ะมาตำลาวก็ไม่น้อยนะครับ อ่ะผู้ใดที่อยากเข้ากลุ่มนะครับ ID Line มาที่นะครับนะอืม ST นะครับ
S เล็ก
S
S เล็ก T เล็ก แต่ที่ใหญ่มันสิบุเขาบ่ได้เลย
อืม
ต้องเป็น S เล็ก
อ่ะ
T เล็กนะคะสามสองห้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ
อ่า ID ไลน์มาเลยครับเด้อ
แบ่งปันแนวทางนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะคะ ก็สามารถ ID Line มาได้นะคะท่านผู้ชม ใครที่จะขอแบ่งปันนะคะ วัตถุมงคลนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูชัดๆอีกทีนึงนะคะท่านผู้ชม FC กระโทรมาอยู่เนาะแม่เนาะ
ถูกต้องแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
FC กระโทรมาหาแม่เนาะ
โทรมาอยู่
แต่เสาเลยเห็นบ่
เออเพิ่นว่าคือบ่เห็นเกตตังเดี๋ยวบ่ายสองบ่ายสามก็มาดอก
นานมาแท้เด้ แม่หูเวลา
จ้ะ
เอายานเขียนผิดอีกแม่
จ้ะ
ตรวจสอบเบิ่งดีๆดิแอดมินแฮง
เออ บ่ผิดดอก
บ่ผิดบ่ครับเอาถูกเนาะครับเนาะ
บ่ ถูกอยู่ดอก
งวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าแต่เลขวิ่ง เลขจับคู่ไม่เข้านะคะ
จ้ะ
ถ้าใครจับคู่ที่ถูก แต่ถ้าใครรูดนี่ก็คือไม่พลาดเนาะแม่เนาะ
แม่จับให้หกห้าห้าหกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
มันเป็นเก่าหาเนาะไม่โอ้ยมันเป็นหาเก่า
จ้ะ จ้ะ
ชัดบ่พี่น้อง ชัดไหมชัดไหมคอมเมนต์ให้หน่อยอ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอให้หน่อยนะคะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดไหมแอดไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าแอดไลฟ์สดอยู่ตอนนี้สามช่องทางนะคะ ก็จะมีเอ่อพี่ยูนะคะ พี่ยูเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ แล้วก็พี่เพจนะคะ พี่เพจเอ่อแนวทางโชคลาภนะคะ แล้วก็พี่เพจเอ่อเจ๊ตังพารวยนะคะ ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะคะสามช่องทางเนาะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเป็นเพื่อนนะคะ ก็สามารถ ID Line มาได้นะคะ แบ่งปันแนวทางแล้วก็แบ่งปันวัตถุมงคลนะคะ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งว่าตัวเลขให้ FC ฟังหน่อย
นะสรุปแล้วตัวเลขของแม่น้อยที่วงกลมสีแดงๆนะครับ จะมี 6 0 7 1 0 4 8 2 นะครับ คือชุดเน้นของแม่น้อยนะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ จะมี 3 4 0 1 และ 48 นะครับสำหรับเด็กเด่นนะครับ สายวิ่งสายรูดจับ 6 กับ 0 นะครับ มี 6 กับ 0 นะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัว 4 6 0 และ 2 4 8 นะครับหากผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเนาะแม่เนาะ
จ้า
เฮงเฮงรวยๆ ค่ะ อ่ะโอเคแม่ เอาลงเลย
เป็นยังไงแม่หมานบ่มื้อนี้
มัน
เนาะเป็นหลอกของปูนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ
ตำลาวตำเลย
ครับ
เอาเมื่อนี้ละมาแน่นอนเนาะแม่เนาะ
มันอยู่ดอก
นะคะ
FC มันก็โทรตามแม่น้อยนี่เด้อแม่น้อยนี่เด้อเนาะ
จ้า ตาม
ตามไม่หน่อยตามไม่หน่อย
โอ้
ครับ
นะคะ
จ้า
แม่น้อยก็บ่ฝันดีนะครับ
ฝันยังบ่แม่จื่อบ่ได้
โอ้ฝันจำบ่ได้
ฝันอยู่จื่อบ่ได้
ตำเล่าบ่แม่
ตำลาวฝันอยู่
ค่ะ เขียนตัวเลขสวยมากเพิ่นว่า FC เพิ่นว่า
อื
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ป้า
ม
เด้อ
เพิ่นหยองบุญธรรมตัวนี้เนาะ
อืมเติมซื้อเพิ่นก็งามอยู่
ตัวหนังสือเพิ่นงามอยู่
เป็นตาสื่อดีเนาะ
เป็น เป็นแต่ซื้อแซ่บจ้ะนะคะ
อืม
อ่ะภาพชัดเสียงชัดนะคะวันนี้เนาะเออมันนี่สัญญาณคือดีเลย
อืม มีแต่ศูนย์ได้อยู่จอม
บ่ครับ
ฮะ
หกศูนย์กับศูนย์สี่อยู่จอม
แม่นบ่
จ้า
จอมหางหมาบ่แม่
แม่นอยู่เอาให้ FC เบิ่งอยู่บ่
เอามาเบิ่งก็ได้จ้ะแม่ เอามาเลย
อ่า อาเพิ่นอยากเบิ่ง
แสดงว่าแม่น้อยจับชุดแขนๆให้
จ้ะ
เอาเด็ดๆให้เลย
อันงวดที่แล้วมันอยู่ในชุดเต็มมันเขาบ่เฮาเฮาอัน
ในในสเต็มบ่
ชุดเต็มมันเขาบ่งวดบางหันแม่
เดี๋ยวเบิ่งหาเบิ่งกันเด้อ
เพราะว่าอันเฮาจับเอามันก็บ่หลายคู่เนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าเฮาจะจับถูกหรือว่าจับผิดจั่งซี้นะ
จ้า ว่าแม่นตัวนี้ล่ะเนาะ
ใส่
นี่เฮ็ดก่อนนี่
ใส่มันเข้าบ่
อืม
มันบ่โอ้ยนั่นโอ้มันหนึ่งเก้าสามหรือหนึ่งสี่สามนั่น
อืม
โอ้หนึ่งสี่บ่อ๋อหนึ่งสี่แสดงว่าหลุดงวดที่แล้วเนาะบ่เห็นนะ
จ้า หยุดอยู่
บ่เห็นนะแม่เนาะ
มันบ่ได้ตีลังกานะแม่
จ้า
มันบ่เข้า
แต่ว่าแม่ให้หาหกอยู่เด้ครับ
มันมันมีมันมีหลักเก่าอยู่แต่ว่ามันบ่มีเก้าหารมีแต่เก้าหก
จ้า จ้า มันหาหก
มันหาหกครับ
เออ แม่นหลุดหลุดเนาะแม่เนาะ
ไม่หลุด
ค่ะ
บัดที่นี้อย่าหลุดเด้อบัดนี้
มาให้รุดเนาะแม่เนาะ
น้อบ่ให้หลุดล่ะ
อ่ะ
อ่าเอางวดนี้
หลายๆท่านนะครับ ให้ติดตามของแม่น้อยนะครับ
ให้เพิ่นเบิ่งซะก่อน เพิ่นอยากเบิ่งบ่
อ่ะก่อนลงไลฟ์โอ้ยก่อนลงคลิปนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะเอาตัวเลขให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาให้ FC เฮาอีกรอบนึงค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเต็มเนาะแม่เนาะ
ให้แกะแกะแคปหน้าจอไว้นะครับ
อย่ามีแต่ศูนย์อยู่จอมอยู่จอม
สำหรับแนวทางตำราวแม่น้อยวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขยาย FC เบิ่งก่อน
หกศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่แปดสองสามสี่ศูนย์หนึ่งสี่แปดนะครับเจ็ดชุดนะครับสามตัวสองชุดสี่หกศูนย์และสองสี่แปดนะครับหากผู้ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วย
อันนี้จะเป็นชุดเต็มเหรอแม่
แม่น้อยจับเอาเลย
ครับเด้อ ตำราววันนี้นะครับยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
เพิ่นอยากเบิ่งเนาะ
อ่ะอันนี้ใครต้องการนะคะ
อ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
จะเป็นชุดเต็มของแม่น้อยนะคะ ตัวมากแต่ว่าแม่จะเป็น.